พิ่นแห้งเนาะบ่ก่อเหล็กก็บ่ได้
แม่เลี้ยงหลานกำพร้ากำพร้อยแบบนี้นะ
โดย
โดย
ก็แม่ก็ยังดีใจได้ว่าเออบัดนี้แหละว่าสิมีอันเฮือนให้หลานอยู่
โดย
คือนะ
โดย
มีแต่คิดในใจว่าโอ้ยเฮิงปานใดเด้สิมีเฮือนอยู่คือเขาลูกเอ้ย
โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อโดยมาพบพ้อกับน้องราตรีอีกแล้วพี่น้องพบพ้อมื้อนี้ก็มาเฮือนแม่จอยเพิ่นเนาะพี่น้องโดยตอนสวยๆหน่อยหนึงพี่น้องมื้อนี้ก็ โดยมาพอดีทางสร้างเพิ่นก็เฮ็ดเวียกต่อพี่น้องเพิ่นมาแต่เช้าๆพุ่นเลยเนาะน้องราตรีก็ มาสวยเติบพี่น้องมื้อนี้ก็เนาะโดย มาเบิ่งเนาะพี่น้องว่าเพิ่นเฮ็ดไปฮอดไสแล้วเนาะตอนเช้าพี่น้อง ก็ ตอนสวยๆบ่คือสิคืบหน้าไปหลายพี่น้องเนาะวานนี้ก็ มื้อเดียวพี่น้องซ้ำสองมื้อเพิ่นเฮ็ดกันเนาะพี่น้องไปหลายเติบเดะโดยมื้อนี้ก็มาเบิ่งอีกพี่น้องว่าเป็นจั่งใดเนาะเฮือนแม่จอยเพิ่นพี่น้องน้องราตรีก็บ่มีเวียกทางใดมื้อนี้พี่น้องก็เลยว่ามานี่ซะเนาะยังบ่ทันมีเวียกพี่น้องวานนี้ก็ พาผู้วงเพิ่นไปตลาดพี่น้องแล้วก็ พาเพิ่นไปจ่ายเงินค่าข้าวเนาะมื้อนี้ยังบ่มีเวียกพี่น้องก็เลยมานี่ โดยเดี๋ยวสิไปหาแม่จอยเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิไปเบิ่งทางไอ้สร้างเพิ่นเนาะโดย โดยพี่น้องเปิดภาพมากันเนาะผู้ อ่าพี่น้องไอ้ทางไอ้สร้างเพิ่นกำลังก่อ ตั้ง วงกบตั้งอันว่าบ้านบ้านประตูหั่นแหละพี่น้องเนาะ ตั้งอันนี้ บานประตูใหญ่บ่ทางนะ ตั้งว่านนี่เนาะ น้องราตรีก็บ่อยากรู้ปานใดพี่น้องแต่ละอันก็ บ้านน้อยมันก็มี เดี๋ยวจั่งสิขึ้นไปเบิ่งอีกเนาะพี่น้อง โอ้ ว้า เดี๋ยวมาหาแม่จอยเพิ่นก่อนเนาะพี่น้อง อืมเดี๋ยวจั่งสิขึ้นไปเบิ่งพี่น้องไปหาแม่จอยเพิ่นก่อนเนาะแม่จอยเพิ่นกำลังอยู่พี่น้อง เออโห อ่ะสบายดีเด้
สบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ
อ โดยสบายดีล่ะสบายดีแม่จอย
ให้ลองไปกอดเบิ่งดูหาแล้วกอดเออละตีเบิ่งดูใช้ยับมาเบิ่งดู
อืม
ใช้คันแพงเอื้อยน่ะ
มาพี่แน่
เอาเอา
ลืมกันอยู่นะพี่น้องเพิ่นก็บ่อยากลืมก่อนเลย
เอาเอา เฮกอดเบิ่งดูหา
อื
เออ
ม
อุ่นบ่ลูก
อุ่นเลยเนาะมาหาทุกมื้อพี่น้อง
เห็นกอดด้วยมีคิดฮอดไผละตี
คิดฮอดอันน้องน้ำผึ้ง
อ
เพราะว่าเคืยไปหาเพิ่นเนาะ
ม แล้วกอดเอื้อยใหม่เบิ่งดูหาคันแพงน่ะ
เพิ่นสิอันสิใหญ่กว่านี้ได้ กอดได้
เออ
หากอดกอดปินมา
บ่ต้องอายดอกให้มาหาทุกืมื้อ
อ ม อายเฮ็ดหยังเนาะมาหากันคู่มือเฮือนจนสิแล้วเลย
เว้าเก่งๆ เพิ่นก็ยังบ่อยากลืมเนาะพี่น้องแบบบ่มีหมู่หั้นนะ
เออ อืม
ยัง
เฮ็ดจั่งใดเนาะ
เขินๆแบบนี้แบบนี้
ต้องให้ความฮักแพงพี่น้องเพราะว่า
โดย
เด็กน้อยขาดความอบอุ่นเนาะ
แบบอยู่กับแม่เฒ่าพี่น้อง
ขาด แม่น
เพิ่นเลยแบบบ่มีหมู่อิหยังแล้วก็บ่ลืมเนาะ
โดย แม่นแม่น
มื้อนี้ป๊าเป็นจั่งใดแม่จอยมื้อนี้ดีใจบ่
โดย
<laughs>
อืม
แม่ดีใจหลายลูกเอ้ย
โดยใกล้สิแล้วแล้วเนาะ
เห็น โดยเห็นเฮือนใกล้สิแล้วแล้วแม่ก็ดีใจแฮงอะไร
ไวเนาะแม่จอย
โดย
มามื้อหนึ่งกับ
โดย
ครึ่งหนึ่งพี่น้องตอนนี้ก็เที่ยง
โอ้ยคัน คันบ่มีอ้ายใจดีเพิ่น
โดยแม่
ช่วยแม่นี่แม่คือสิบ่มีเรือนพาหลานนอนลูกเอ้ยในชาติ
โดย
โดย
นี้เนาะ
แฮ่ง
โดย
อากาศหนาวซ้ำช่วงนี้ก็เนาะ
ก็แม่น ก็ยังว่าโอ้ย ยังว่าบุญคุณของเพิ่นน่ะเนาะ
โดย
ตอบแทนแนวใดก็บ่เบิดแหละชาตินี้ลูกเอ้ย
เพิ่นก็บ่ได้อยากได้แนวตอบแทนดอกเนาะราตรีเนาะขอแต่ว่า
แม่น โดย
เพิ่นอยากให้อ้ายด้าและก็แม่จ้อยมีชีวิตที่ดีขึ้น
โดย
และก็ดูหมั่นขยันคือลูกว่าหั้นแหละ
แต่ว่าเพิ่นช่วยแล้วแล้วก็ให้เราเฮ็ดต่อหั้นนะ
แม
สร้าง่ต่อหั้นแหละมีหยังก็เนาะช่วยกัน
น โดย ดูหมั่นขยันแล้วก็อยากให้มีชีวิตที่ว่าดีขึ้น อยากให้มีบ่อนอยู่บ่อนนอนเพิ่นเพิ่น
โดย ก็ ก็ยังดีเนาะ ก็ยังดีที่เพิ่นมองเห็นเราทุกข์ยากและ
โดย
โดย
เพิ่น
โดย
อิตนสงสารว่าเออ ลิ แม่เลี้ยงหลานกำพร้ากำพร้อยแบบนี้นะ
โดย
โดย
ก็แม่ก็ยังดีใจได้ว่าเออ บัดนี้แหละว่าสิมีอันเรือนให้หลานอยู่
โดย
คือนะ
โดย
มีแต่คิดในใจว่าโอ้ยเฮิงปานใดเด้สิมีเรือนอยู่คือเขาลูกเอ้ย
โดย
บัดนี้เพิ่นช่วยแบบนี้โอ้ยแม่แฮ่งดีมกดีใจแรงแรงลูกเอ้ย อือ คันบ่มีอ้ายใจดียื่นมือมาช่วยนี่ตายแล้วคิดค่อยคิดเงี่ยงอยู่
ลองถามอ้ายด้าเบิ่งดูล่ะติ
โดย
จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ
โดย <laughs>
เป็นจั่งใดอีหล่าดีใจบ่ดีใจ
ดีใจ ยังอยากอายๆล่ะติเอ้ยยังอยากอายๆแม่น
เว้าเลยอืม อายพี่น้องเนาะเฮ็ดจั่งใด ก็แบบเป็นนำบ่มีหมู่แล้วก็เนาะอยู่นำแม่เฒ่าสองคน
บ่เคยเห็นหั้นนะแบบ
แม่น
คือข้อยเลาลึ้งเลาเริ่มลึ้งแล้วข้อยมาตลอดหั้นนะ
ก็บ่ปานใด
โดย
เด็กน้อยเนาะ
แม่นแม่นเด็กน้อย
โอ้ย ตื่นมาค่ำมาอันเห็นแต่หน้าแม่เฒ่าเนาะ บ่มี
โดย
อืมโดย
หมู่มีคู่แล้วก็บ่กล้าปากกล้าเว้า คันว่ามีหมู่มีหยังไคเด้
อืมแม่น
เออเจ้าเว้านำข้อย
<laughs>
ข้อยเว้านำเจ้า พอสิลืมไปหน้าเลยเลยเนาะ
โดย ก็อย่าแหล้วเนาะน้อยใหญ่ขึ้นก็บ่อายแหละ
โดย โดย
<laughs> ตอนนี้จักปีแล้วเนี่ยตอนนี้นะ
เดือนหนึ่งสากลนี่ก็เจ็ดปีได้ลูก
เออ แต่ว่าแบบ
ใกล้ใกล้แล้วใกล้สิฮอดแล้ว
โตเพิ่นอวบซื่อๆเนาะก็เลยคือใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
โดย อืม
ก็เดี๋ยวก็เว้าเก่งแหละ <laughs> โดยดีใจนำแม่จ่อยเนาะ
หกเจ็ด เจ็ดแปดปีพู้นบ่จะสิเว้าเกลี้ยงเลย
อืม <laughs> เพิ่นไปนำหมู่อยู่โรงเรียนก็เว้าอยู่บ่ล่ะ
บ่ บ่เห็นลมไผ
เออ บ่ได้เว้านำไผ <laughs> เออพี่น้องเอ้ยเนาะใครแต่ว่า
อือ เห็นมีหมู่อันไปนำกันหั้นสองคนก็บ่เห็นเขาลมกัน
อืม
เฉยไปเฉยมาหักย่างลิ้นนำกันย่างเลาะไปเลาะมา
โดย
ฮะ
ก็ดีแหละถ้าว่าบ่อันนั้นปานใดก็เนาะ
ค่ะ โดย โดย
จั่งบ่เป็นเด็กน้อยอันนั้นเพิ่นรู้จักความอยู่พี่น้องก็เดี๋ยวสิขึ้นไปเบิ่งทางสร้างเพิ่นเฮ็ดก่อนแม่เอ้ยเนาะ
โดย โดยโดย
โดยเอาไปเบิ่งก่อนพี่น้อง โดยพี่น้องเดี๋ยวก็ไปเบิ่งก่อนเนาะมาหาทางแม่จอยเพิ่นหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยแม่จอยเพิ่นก็ดีใจแฮงพี่น้องเนาะว้าพี่น้องมาบัดนี้ก้อนอิฐเฮาพี่น้องเอ้ย <laughs> สิหายไปกองหนึ่งแล้วพี่น้องบัดนี้เนาะโอ้ว้าพี่น้องเอ้ยก็มี เอฟ ซี เพิ่นถามพี่น้องทั้งสองน้องราตรีเนาะถามว่าเพิ่นใส่บ้านใหญ่แล้วบ่แล้วก็มีบ้านน้อยยังอีกพี่น้องอันนี้เพิ่นก็เฮ็ดเป็นห้องเนาะพี่น้องแบบ อาจจะเป็นห้องนอนอีกเพราะว่าทางอ้ายพามีเพิ่นสร้างแล้วก็อันนี้ก็เป็นทางอ้ายเพิ่นซอยเนาะพี่น้องก็บ่รู้จักนำเพิ่น เฮาก็บ่ฮู้รายละเอียดพี่น้อง <laughs> บ่ฮู้จักเบิดเนาะว่าเพิ่นเป็นคนซื้อมาเฮาก็บ่ฮู้โอ้ทางอ้ายเพิ่นก็สบายดีเด้ออ้ายเด้อ
สบายดีอยู่
สบายดีอยู่ <laughs> สบายดีอยู่
โดนบ่เรา
เพิ่นก็ว่าอยากหัวเนาะอ่ะสบายด
โซนเลยี สบายดีเด้อเขาพ่อกันอีกแล้วน้องน้อง
สบายดีอยู่อะ
สบายดีอยู่ แล้วคนที่ไหนดินบอกเล่าแล้วเมื่อย
เราเราเหมือนคนดินบล็อกยังสบายดีแล้วเนาะ
ก็
เพิ่นคนดินบล็อกไปพี่น้อง
อันนี้ก็รับโทษไปแล้ว
ทางนี้เพิ่นก็ก่ออยู่เนาะ
เด้มันก็จะจ้องมันก็ไปใส่เล็กอยู่พี่น้อง
อืม อันนี้หาบ้านบ้านใหญ่แล้วว่าแม่นบ่ตัวนี้
มงกบใหญ่เนาะ
วงกบบ่
เออถ้าเอาลงสล่าง
อันนี้เนี่ยซะ
เราเรามาเรียนมาเสียจ้องเสียแล้วอยู่เนาะ
เพิ่นว่าว่า
ตามหาเมีย
เพิ่นว่าว่าเพิ่นตามหาเมียพี่น้องว้าวนะแม่
ตามหา
เปิด
ฮะ
เข้าทางเลยเนาะ
สง สงสัยผู้นี้อยู่นี่
วะ
อ้าวแม่เราใส่จักก้อนจักใส่เล็กเส้นหนึ่งง่ายอย่ากระถามนั่นเลย
อันนี้บ่
แม่น
ใช่เล็กบ่เฮาบ่ฮู้
อันนี้เล็กต่างๆ
เออเพิ่นเฮ็ดเวียกแบบตั้งใจเฮ็ดแฮงเนาะบ่ปากหยังเลย
เราบอกว่านั่นนะเราบอกว่าเราว่าอยู่ตามมา
อืม
อยู่ตาม
<laughs> เป็นคนบล็อกมาทางนี้พี่น้อง เออจะพ่อบ่เห็นเราเนาะเราเราอยู่ชั้นสูง <laughs> เป็นคนบล็อกมาไว้พี่พี่น้อง
มันอย่างเราจะมาเราไปนั่งมาสองคนเลย
เพิ่นก่อทางเทิง
ทำงานได้
โอ้แขกเอ้ยเฮ็ดให้คนยาก
เนาะบัดนี้ <laughs> มืดพี่น้องมันตอบกับแสงแดด มืดมืด
เอิ้นหาเอิ้นใจได้เด้อ
เอิ้นใส่ได้อะ
อ่า แล้วก็เป็นกันเอง
ราคาเป็นกันเองพี่น้อง
เดินหาที่ได้ตลอด
อัน อ้ายอ้ายอ้ายเคยไปเฮ็ดอันเวียกอยู่ไทยอยู่บ่เกี่ยวกับเพื่อนนี่ บ่เคยบ่ มี เอฟ ซี เพิ่นเม่นมาว่าเฮ็ดคืออยู่ไทยเลยว่าเฮ็ดเฮือนนะ <laughs> เพิ่นว่าว่าผ่านผ่านว่ะ <laughs> อันเห็นแบบเพิ่นก่อนั่นก่อนี่หั้นนะ อันแบบว่าเพิ่นว่าว่าคือคือคือเคยมาเฮ็ดเวียกอยู่ไทยแท้ว่ะ แบบว่าเฮ็ดทุกอย่างเลยหั้นนะ <laughs> ก็เลยถามเพิ่นพี่น้องเพิ่นบ่เคยไปเพิ่นว่า
เป็นเหตุการณ์ครบสุด
แม่น
นับแต่พื้นไทย
อืม
เออ เป็นเบิดเนาะ
เป็นไทยแท้
ตีเพดอกเพดาน
เก่งแล้วจ้ะ <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยเพิ่นก่อ
เจ้าเห็นแล้วว่าเพื่อนเราน่ะ
ลางงามๆน่ะบ่
เราเห็นเองได้ว่าเพื่อนเรา
เออเดี๋ยวพอแล้วจ้ะเนาะ
ตามเพื่อนไม่หล่าดิ
มีสางสิมือดี
ที่ได้ไปรีวิวกันฉากว่า
<laughs> รีวิวแต่ข้างนอกเลยว่าถ้าเราบ่ให้เข้าทางใน
เราไปทำอะไร เล็กไปใส่
เพิ่นก่อพานี่พี่น้องเอ้ย
เจาะไว้ มันมีหูอยู่แล้วในเสาเสาห้องแบบนี้แบบเจาะ
เออมีแต่มีแต่ใส่เหล็กเลยเลยเนาะ
เวลาเพิ่นก่อเพิ่นไปเพิ่นจะเสียบเล็กไปเลยเพิ่นจะเข้าเพิ่นไม่ได้เสียบผ้าไว้เล็ก
อืม
เออเดี๋ยวสิ
เพิ่นก่อ คนละเบื้อง
ไปที่เราเมื่อวานที่เรา
ฝั่งอ้ายนี่ก็เพิ่นก็ก่อเบื้องนี้พี่น้องเอ้ย
ก็เมื่อเราได้ที่ข้ามมาวันนี้
<laughs> เฮ็ดแบบเงียบๆเลยทางนี้
ตามหาเมียว่ายูทูบเบอร์เนาะ
เอาไปเอามาบ่ไกลเด้อว่าจ้ะสิดำบ่แล้วก็ว่าเอ้า บ่ดำบ่ขาว อ่า
น้องราตรีอยากเห็นหน้าแต่คือว่ามีแม่เล็กเปลี่ยน
เนี่ย มันจิ้มวันมาเดียวเนาะ
มามาเบิ่งอันนี้เด้
มาจึ้งใส่มาจึ้งใส่ตอนตอกบอกกับบัวได้
เบิ่งหม่องหม่องหม่องเจ้าก่อ
อ่า ไปบ่เป็นแล้วนี่นี่
<laughs> อายกล้องบ่
อืม
บ่อายดอก
ก็เป็นจะก้อนนี้ยังใส่อะนะ
ธรรมชาติ
ทั้งนี้นะ บริใช้ลูกแก้วนะเพราะว่าเพราะว่าตอนหน้าแล้วมันจะเป็นทั้งครัวเลย
ทางนี้ไปใส่บ่
เออเพิ่นบ่ได้ใส่ลูกแก้วทั้งนั้นพี่น้องเอ้ย
ใช้ทางนั้น
เบื้องหน้าก็ก่อแล้วแต่วานนี่แหละเนาะตอนประมาณตอนแลง
ใส่ทั้งข้างเนาะ
เมื่อเลย บ่เห็นตอนเพิ่นเฮ็ดพี่น้อง พู้ทางนี้เพิ่นก็เทคาน เพิ่นสิแห้งเลย ก็ยังบ่แห้งพี่น้องยังเปียกอยู่ <laughs> ลองจับเบิ่ง ช่วยกันเฮ็ดหลายคนพี่น้องอ้ายๆเพิ่นก็ได้เนาะมานำกันห้าหกคน บ่ อือคือจับมันนั่นมือ เทคานไว้พี่น้องเอ้ยถ้าให้แห้งแล้วก็จั่งก่อขึ้นต่อเนาะ ว่า อันนี้เพิ่นก็ก่อว่านนี่นะพี่น้อง ไวเนาะพี่น้องเอ้ยไวคักอยู่ทั้งพวกอ้ายเพิ่นก็ได้ ทางเบื้องนั้นเพิ่นก็ก่อก่อคนละเบื้องเลย อ้ายนี่ก็เฮ็ดผู้เดียวแบบบ่ปากเนาะ
บุฟ้าไม่ใส่สมาธิ
<laughs> ใส่สมาธิ ย้านย้านก่อผิดติ
น้องราตรีไปหยอกกันไรต่อพิษได้ดิ
ก่อบ่ถือเพิ่นว่าเพิ่นอายกล้อง <laughs> ทางนี้เพิ่นก็ขนบล็อกพี่น้อง ขนบล็อกขึ้นมาไว้ ไว้ก่อสิเบิดกองหนึ่งอะเนาะอ้ายเนาะ ว่าไวแต่นี่ เดี๋ยวก็หายแวบๆเลย <laughs> ย่อทีละสองก้อนพู้นใดพี่น้อง มืออาชีพแน่นอนนี่ บล็อกกับพี่น้องกองหนึ่งก็จะจักร้อยก้อน ตัวนั้นน่ะสั่งมาก็ยังบ่ทันใส่เนาะต้องใส่ตัวอยู่ไกลก่อน เฮาน่ะเป็นแนวนี้ได้เฮาน่ะยิ้มตลอด เฮาน่ะบ่ได้ยิ้มแบบหน้าเฮาเป็นแนวนี้
มีอารมณ์ อารมณ์ดี
ยิ้มตลอดเพิ่นว่าพี่น้องเพิ่นท้วงอีกเด้ <laughs> ว่านนี้อ้ายมานอนอยู่บ้านบ่
แม่น
บ้านอยู่ไสนะ
รูดของสามสิบห้า
ฮะ
สามสิบห้า
ป้าเมื่อไกลเนาะ
ไม่ได้ใกล้ดอก
บ่ไกลบ่ <laughs> ฮัลโหลบ่ฮู้ซ้ำว่าไปทางใด ไกลเติบพี่น้องเอ้ยรักษาสิบห้าว่ะ มาแต่เช้าเนาะเพิ่นก็ได้ถือว่าไวแล้วนี่ แต่เพียมันบ่ตกบ่
ฮะ
บ่ตกบ่ตัวนี้ คือเหียงแท้
ยัง
บล็อกหั้นแหละว่าคือเหียงๆให้ย้านมันตก เพิ่นเมื่อนอนอยู่บ้านพี่น้องตอนเช้าก็มา คนบล็อกเนาะเบิ่งนี่ก็ ก็เรียบร้อยพี่น้องสิแห้งแล้ว ไม้ก็งามงามพี่น้องมีแต่ไม้งามๆเนาะโห อ่า คืบหน้าเป็นลายเติบ
ก่อนก่อนก่อนเกินไปใช่ปะ เอ้ ปกตินะลงไว้อยู่
หึ เพิ่นยืนก่อนบล็อกให้กันพี่น้องเอ้ยโห
เป็นโอคนเปลี่ยนเลยเด้อเด้
สบายเนาะมันรถไว
อ น้องใหญ่เด้อ
ซอยกัน
แค่ละก้อนแค่ละก้อนก็ได้ที่
<laughs>
เนาะ อยู่เทิงมันบ่คืออยู่ลุ่มเลย
แผนกก่อแผนกแผนกก่อแผนกย่อก่อนบล็อก
โอ้เห็น
ข้างนอกคุณพี่น้อง
บ่เห็น เลยมาก แนว
มันก็ใกล้สิอันนั้นแหละพี่น้องใกล้ที่สุดแล้วเนาะเพราะว่า มันมีอันน่ะ แอวเก่ามันอยู่เนาะก็ยังหลายอยู่ เพิ่นก็ตั้งวงกบพี่น้องกำลังตั้งเนาะเอาไม้แป้นมายึดให้ให้มันแน่น
มันจะมันจะแนะนำว่านี่ เออมันพอคนแล้ว
ตัดออกแล้วแล้วก็แบะแบะแบะ
ทำไมเนาะ
เออ
สลับขางเนาะ
มัน
นี่คือครับ
มันออก
เจ้าออกโค้งไล่ก่อนอะไร ที่ไล่แล้วก่อน เออลืมส่งชุดเนาะ เอาส่งกันเดียว แต่จะเราเลือกฮะพูดกันมัน
โอ้พี่น้องเนาะ เพิ่นก็ก่อได้หลายเติบแล้วพี่น้องบัดนี้ก็ทางนี้ก็แห้งแล้ว มีแต่ท่าให้หม้องเพิ่นเทคานนี่แห้งแล้วเพิ่นก็ก่อแล้วพี่น้องบัดนี้
ปูน
เพิ่นก็ตั้งวงกบเบื้องนี้ก็ได้
เสียบอันแล้วบ่
สบายดีทางที่
สบายดี นี่ถึงว่าพอ ครับ ซึ่งแผ่ เอาเล็กโนอ่อนมาแน่
อืม เพิ่นม้างออกแล้วเนาะเพิ่นแน่นแล้ว เพิ่นม้างไม้ออก
เชียบลูกหน่อยนี่ตะวัน สีขาว
โทรศัพท์กันเนาะ อยู่ดีๆก็นั่นเอง
บ่หอมไว้บ่
เพิ่นผสมปูนพี่น้องทางนี้ก็
บ่
เพิ่นแกะเพิ่นแกะไม้อันนี้ออกแล้วพี่น้องหม้องเพิ่นคลึงไว้เนาะ แห้งอีหลีบัดนี้งามเบิดแล้ว
เดี๋ยวจะเจาะใส่
ลงมาทางลุ่มแล้วพี่น้องบัดนี้
ก็ได้
เอ่อ ตั้งวงกบเนาะพี่น้องทางนี้ข้างเบื้องนี้บัดนี้เนาะ
ใส่เล็ก อืม เอาน้ำเสีย จับพอดี
ก็ยึดวงกบไว้พี่น้องเอ้ยมันจั่งแน่นเนาะ เออ เบื้องนี้เพิ่นก็ซี่ ซี่เสาพี่น้องที่ใส่เหล็กเนาะเพราะว่าให้มันแน่นเด้พี่น้องบ่ใส่เหล็กมันก็บ่แน่น <laughs> เพิ่นเฮ็ดอยู่สูงเด้อพี่น้องผู้นี้ <laughs>
เจาะบนใส่เล็กพี่น้องเลย สองก้อนใส่เล็กอันหนึ่งยัดมัน
เออ
โป่งมาใส่อะไร
แม่นล่ะ
โตขึ้นไปฮอดจุดเป็นใส่แล้วก็
เพิ่นต้องใส่เหล็กอิหยังก่อนพี่น้องเอ้ย
ใส่
ก่อนเพิ่นสิก่อเนาะ
อยู่บางบ่อนก็เสียซี่ไว้เลยนะ
เออ
บัดเวลาเขาจะใส่เขาก็
เมา
โตขึ้นโตขึ้นไปแล้วก็เฮ็ดอัน
อันนี้ค่ะเป็นเป็นประตูออกมาพี่บ่หรือว่าจั่งใด
แต่ว่าเออ
ตู้เฮือนครัว
อืม
เบิดเนี่ย
ประตูเรือนครัวเนาะเบิ่งนี่ เราก็บ่รู้เนาะพี่น้องเพราะว่า เห็นเพิ่นถามว่าคือมีบานประตูหลายแท้ว่าพี่น้องแต่บ่รู้
ตามประตูเฮือนครัว
เพราะว่า มันก็มีทางออกทางเข้าพี่น้อง
มันก็ก็เฉลียงมาทางข้างเบื้องนี้ประตูเฮือนครัว
อืม แม่นเลย ทางอ้ายเพิ่นก็เจาะเสาสิใส่เหล็กหนวด
มันก็สิเกิ่งกันอยู่น้อยหนึ่งแต่บ่ได้เกิ่งกันเบิด
อืม
เพราะว่ามันถูกทางนั้นก็มาใส่ลายก่อนนะ
โดย
อันนี้จะเรียงมาที่ แล้วก็ตัวใหญ่มาที่อยู่ตรงกลางทางเรียงมา
ก็ใกล้สิเต็มแล้วพี่น้องเบื้องนี้ก็เนาะใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องบัดนี้ สิก่อยึดไว้ให้มันแน่นก่อนเนาะ หลายคนพี่น้องช่วยกันผู้หนึ่งผสมปูนผู้หนึ่งก็ก่อเนาะ ทางนี้เพิ่นก็ตัดเหล็ก ต้องใส่เหล็กพี่น้องเอ้ยมันจั่งแน่นเนาะบ่ใส่เหล็กก็บ่ได้ <laughs> คืบหน้าไปหลายเติบแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะ มีแต่น้องราตรีก็สิขอจบคลิปแล้วพี่น้องบัดนี้ก็มาถ่ายเบิ่ง ว่าเพิ่นเฮ็ดไปฮอดไสแล้วเนาะก็ สิเฮ็ดไปคืบหน้าส่ำใดก็ จั่งสิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ก็เพิ่นมาเฮ็ดคาบเช้าพี่น้อง ประมาณยามแลงพู้นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เมื่อค่ำเติบพี่น้องแต่ละมื้อก็ได้โดย เอาพี่น้องเนาะคลิปนี้น้องราตรีก็ขอขอบคุณขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะที่รับชมคลิปน้องราตรีแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยเนาะโดยคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องค่ะพบพ้อคลิปหน้าเนาะจากคลิปนี้ไปแล้วขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดี